ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเย กายะยายะ เทวานัง ปิยะตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา พระพุทธเจ้าและพระนราสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพระยามาราธิราชผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตรสคืออริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปติทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา มี 28 พระองค์ คือพระผู้ทรงพระนามว่าตัณหังกรเป็นอาทิพระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น สีเสปติทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปติทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร ข้าพระพุทธเจ้า ขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐ์อยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก พระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณทัญญะอยู่เบื้องหลัง ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอนันทราหุโร กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตเก พระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย เกสะโตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว มุนีผู้ประเสริฐ คือพระโสภิตะ ผู้สมบูรณ์ด้วยสิริ ดังพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่ที่ทุกเส้นขน ตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลัง กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิทิตาสิคุณากโร พระเถระกุมารกัสสปะผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะอยู่ปากเป็นประจำ ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะ พระปุณณะ พระอังคุลีมาน พระอุบาลี พระนันทะ และพระสีวลี พระเถระทั้งห้านี้ จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุนเจิมที่หน้าผาก เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชะลันตาสีลเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา ส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือ ผู้มีชัยและเป็นพระโอรส เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัยแต่ละองค์ ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีล ให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมานปริตอยู่เบื้องซ้าย พระทชักขสูตรอยู่เบื้องหลัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา พระขันธปริต พระโมรปริต และพระอาตานาติยสูตร เป็นเครื่องกางกั้นดุจหลังคาบนนภากาศ ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตัปปาการังลังกตา วาตะปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชนัตตุปัทถวา อันหนึ่งพระชินพุทธเจ้าทั้งหลาย นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยกำลังนานาชนิด มีศีลาธิคุณอันมั่นคง คือสัตตปราการ เป็นอาภรณ์มาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครอง7ชั้น อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้า ไม่ว่าจะกระทำกิจการใด เมื่อข้าพระพุทธเจ้า เข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชร แวดวงกลงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคอุบัติวทุกข์ทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลมและโรคดีเป็นต้น เป็นสมุฏฐานจงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ชินะปัญชระมัชนัมหิ วิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้นท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกปักรักษาภายในอันดีฉะนี้แล อิจเจวมันโตสุขุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จรามิชินะปัญชเรติ ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัทธรรม จึงชนะเสียได้ ซึ่งปัทวะอันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพแห่งพระชินพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติและรักษาดำเนินไปโดยสวัสดีเป็นนิจนิรันดรเทอญ